ครับผมนี่กะ ทีมงานหาอยู่หากินครับผมนี่ผมมาสิดเบ็ดครับผมนี่ สิดเบ็ดสะพานบ้านท่าเรือเขาเนี่ยครับนี่ ครับผมกำลังลงเบ็ดพี่น้องนี่ครับผม หน้าเพิ่นกำลังลงเบ็ดครับผมหลายขั้นอยู่สาม สี่ห้าหกครับผม ทางผลน้ำครับสองสามขั้นครับผมนี่ ก็เก็บภาพงามๆฝากพี่ฝากน้องครับผม เพิ่นว่าปลากดปลาเก่งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดแวะผ่านมาทางนี้ก็ลองมาสิดเบิ่งครับเพื่อมันหมานครับผมนี่ สะพานบ้านท่าเรือนี่นะครับผมท่าเรือจุมพลนี่ครับโอ้นี่ครับ ถุงอาหารหมักเราครับนี่ สูตรของเราเองครับนี่สูตรอาหารหมักโอ้นี่ครับผม มาลองซิดเบิ้งครับผมนี่ครับผม น้ำกำลังขึ้นพี่น้องครับผมน้ำไหลอยู่ครับ น้ำไหลอยู่ครับผมนี่ เบ็ดเราเอามาหลายขั้นอยู่พี่น้องนี่ เบ็ดมาหลายขั้นย้อนลงไปแล้วพี่น้องนี่ย้อนลงไปแล้วครับนี่ น้ำก็ไหลแห้งอยู่ครับ น้ำมูลก็ไหลแห้งอยู่ครับผมนี่ หน้าเพิ่นกัน หลายขั้นอยู่พี่น้องครับผมทางผลกำลัง สิย้อนลงครับผม นี่หน้าเพิ่นกำลังสิย้อนลงครับผมใส่เงี้ยไปแล้วครับ เงี้ยห้ำแม่นบ่ครับผม
นี่เหยื่อเหม็นมักเหม็นปรากฏครับ
โอ้อัน เอออันนี้เงี้ยมักเบนเพิ่นครับสูตรของเพิ่นเองครับผมนี่ อ่ามันมันครับมันมันครับผมนี่ ได้ว่างอยากมาลองซิดเบิ่งกับมาเด้อพี่น้องเด้อนี่สะพานบัตรเรือเฮานี่แหละ ตอนน้ำกำลัง